สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Napassorn Kemkrathok อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมินก็จะมาทำ challenge งานที่ สอง ข้อที่ สาม นั่นเอง โจทย์จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก็โจทย์ข้อ สาม นะคะ เขาบอกว่าเขียนโปรแกรมแสดงผลคำนวณของวงเล็บลบห้าคูณ สิบจุดแปด แล้วก็วงเล็บปิดนะคะ หารด้วย เก้า บวกวงเล็บ สิบ แล้วก็การหารเอาแต่เศษนะคะ สอง แล้วก็วงเล็บปิดนั่นเอง เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ก็โอเคค่ะ เราก็จะมาอธิบายคร่าวๆ แล้วก็แสดงวิธีทำกันเลยค่ะ ก็เราก็จะสร้างโฟลเดอร์มานะคะ พอเราได้โฟลเดอร์มาเสร็จเรียบร้อยที่จัดเก็บงานของเรานะคะ นี่ตรงนี้นะคะจะเป็นที่จัดเก็บงานของเราก็คือโฟลเดอร์ของเรานั่นเอง ให้เราติ๊กลงนะคะ แล้วก็เพิ่มกระดาษตรงนี้นะคะ new file ไปกดหนึ่งทีนะคะ ตั้งชื่อกระดาษของเรานะคะ มันก็จะตั้ง ce dot go นะคะ มินจะใช้เป็นภาษา Golang เพื่อเขียนนะคะ โอเคค่ะ ก็พอเป็นสีแดงเพราะว่าเรายังไม่ได้เขียนอะไรลงไปนะคะ ก็คือยังไม่ได้แสดงตำแหน่งการทำงานของ Golang นะคะ โอเค เดี๋ยวเราเขียนกันก่อนเลย มินจะเขียนแพ็กเกจนะคะ ประกาศแพ็กเกจ แพ็กเกจ main นะคะ เพื่อให้ Go นะคะ รู้ว่าเราจะต้องทำงานจากจุดๆไหนนะคะ Enter ไปค่ะ แล้วก็สร้างฟังก์ชันนะคะ ฟังก์ชันเราจะเขียนแค่ func เฉยๆ แล้วก็ main นะคะ ฟังก์ชัน main ฟังก์ชันประกอบไปด้วยวงเล็บหนึ่งคู่ แล้วก็ปีกกาหนึ่งคู่นะคะ Enter ตรงกลางปีกกาค่ะ แล้วก็จะแสดงผลลัพธ์ ก็คือเราจะใช้คำสั่งเป็น fmt dot println นะคะ นี่ พอเรากด enter ไปเขาจะ import เอ่อ package fmt ให้เราอัตโนมัตินะคะ ก็คือเอ่อการนำเข้าของ fmt เพื่อแสดงผลหน้าจอนั่นเอง เราก็จะมาใส่วงเล็บตรงนี้ แล้วก็จะมาเขียนตัวเลขกันเลยนะคะ ผลลัพธ์ที่เราจะหา อาจจะใส่เป็นวงเล็บซ้ำอีกอันหนึ่งนะคะ แล้วก็ลบห้าคูณสิบ สิบจุดแปดนะคะ แล้วก็หารข้างนอก หารเก้านะคะ บวก วงเล็บหนึ่งคู่นะคะ แล้วก็สิบเปอร์เซ็นต์การหารด้วยเอาแต่เศษนะคะ นี่แบบนี้นะคะ แล้วก็กด Ctrl S เพื่อเซฟไปค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ เราก็จะมาลองรันตรง Terminal นะคะ Terminal ก็จะกดตรง View Terminal ตรงนี้ แล้วก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ คลิกตรง Drive ของเราแบบนี้นะคะ แล้วก็กดไป Go เขียน go run นะคะ เว้นวรรค run แล้วก็ชื่อไฟล์ของเรา ce dot go นะคะ enter ไปค่ะ โอเคค่ะ ก็จะได้คำตอบมาลบหกนะคะ โอเคค่ะ มินก็ได้ผลลัพธ์ตามที่เขาบอกแล้วนะคะ ก็คือเขียนโปรแกรมแสดงผลคำนวณของตามนี้นะคะ มินก็ได้มาเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็คือได้ลบหกนั่นเองทุกคนนี่เลย ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่มารับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย